ทางรองประธานบริษัท YLG จำกัดนะครับ คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์นะครับ ซึ่งเราก็จะ
ครับ
คุยกับท่านนะครับว่า
ครับครับดูเหมือนว่าตอนนี้คุณพวรรณ์ก็อยู่ในอยู่ในสายแล้วนะครับ
แนวโน้มเป็นอย่างไร อืมครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พิเชษฐ์และคุณบุรกิจค่ะ
ครับ
อ๋อครับก็วันนี้นะฮะก็มีข่าวใหญ่เรื่องการเสียชีวิตนะฮะถึงแก่อสัญกรรมของท่านผู้นำของเกาหลีเหนือนะฮะคือคิมจองอิลเนี่ยนะฮะตรงนี้จะมีผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนครับคุณพวรรณ์ครับ
คือตราบใดที่ยังไม่มีการ ขยับหรือมีการต่อสู้หรือว่ามีการที่จะมีการระดมนิวเคลียร์ของฝั่งเกาหลีเหนือ ซึ่งซึ่งมันจะมีผลเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรกับทองคำมากมายเท่าไหร่ เพราะปัจจุบันจริงๆแล้วช่วงหลังๆเนี่ยทองคำค่อนข้างที่จะผูกติดอยู่กับยูโรสิ่งปัจจัยที่จะต้องติดตามดิฉันก็ยังแนะนำให้นักลงทุนติดตามว่าทางฝั่งยุโรปเนี่ยมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการระดมเงินเข้ามาไหม มีใครถูกดาวเกรดบ้าง เอ่อแล้วก็มีข่าวอะไรคืบหน้าทางซีกยุโรปมากกว่าจนกว่าถ้าอยากข่าวซีกอื่นที่เกิดขึ้นมีผลเกี่ยวกับเศรษฐกิจตรงๆเนี่ยอาจจะมีผลกระทบกับทองคำแต่ถ้าเป็นข่าวลักษณะนี้ก็ไม่มีผลกับทองคำเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อนะฮะยังไม่มีผลต่อราคาทองนะครับ
ไม่มีค่ะ แล้วช่วงนี้ดิฉันก็เชื่อว่ามันเหมือนกับมันใกล้ปิดมันมันใกล้ปิดเทศกาลแล้วคือปิดสิ้นปีอะนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตลาดช่วงนี้ค่อนข้างบางนักลงทุน hedge fund ใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็ปิดพอร์ตไปกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้จากเมื่อวานนี้ว่า วันการแกว่งเนี่ยน้อยมากแคบมากอยู่แค่ยี่สิบดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะต้องดูว่าจากนี้ไปถึงสิ้นปีอาจจะไม่มีอะไรหวือหวายกเว้นว่าจะมีข่าวพิเศษอะไรใหญ่ๆออกมาค่ะ
อืม ครับ อืมนะครับเอ่อแล้วก็เห็นว่าทางสหรัฐอเมริกานี่ก็ยังมีปัญหาเรื่องเอ่อการตัดทอนงบประมาณเรื่องของเอ่อเนี่ยการลดงบการจะขึ้นหรือจะตัดภาษีอะไร tax cut อะไรเนี่ยคุณพวรรณ์มองว่าจะมีเอฟเฟกต์ต่อทองคำบ้างไหมครับ
ช่วงนี้ถ้าอเมริกายังไม่มีการพูดถึงเรื่อง คิว อี สาม การลดงบประมาณมันก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆที่ยังคงอยู่ แล้วตัวอเมริกาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ข่าวช่วงนี้เป็นข่าวถึงจะเป็นลบก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดทางปัญหาของซีกทางยุโรป
อืม
เพราะว่าซีกทางยุโรปเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการขาดสภาพสภาพคล่องของเอ่อการเงินการคลังของแต่ละประเทศ
อืม
เราก็ deadline ของของเอ่อ ไอ เอ็ม เอฟ เขาซึ่งเพิ่งเคลียร์ไปได้จบแต่เชื่อว่าต้นปีหน้ามันยังมีเอ่อพวกบอนด์ที่กำลังจะถึง due ใกล้ๆกันมาหลายๆประเทศเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นข่าวที่ซีเรียสกว่า
อืม
อย่างเอ่อประเด็นใหญ่ซึ่งเพิ่งจับมาได้ก็คือว่าเยอรมันเนี่ยประกาศว่าจะมีเงินสมทบให้กองสมทบให้กองทุน อี เอส เอ็ม เนี่ยนะคะ
อืม
อีก หนึ่งจุดห้า แสนล้าน
โอ้เยอะนะ
ซึ่ง กองทุนนี้จะจะโอนเงินให้กับทางทางเอ่อ ไอ เอ็ม เอฟ โทษทีค่ะเอ่อกองทุน อี เอส เอ็ม กับเอ่อ อี เอส เอส เอฟ เนี่ยจะเอาระดมเงิน สองแสนล้านให้กับทางทางเอ่อ ไอ เอ็ม เอฟ เพื่อให้ ไอ เอ็ม เอฟ มา support ทางเอ่อ กลุ่มของยูโรโซนแต่จริงๆถูกปันออกเป็น หนึ่งจุดห้า แสนล้านมาจากกองทุนของซีกยุโรปและอีก ห้าแสนล้านมาจากทางอังกฤษแต่เห็นทางอังกฤษก็ปฏิเสธว่าจะไม่เข้ามาช่วยอะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กองทุนนี้ที่จะให้
โอ้ครับ อืมฮะ
ไอ เอ็ม เอฟ ก็จะเหลือแค่แสนห้าหมื่นล้านก็ต้องดูต่อไปว่าสามารถที่จะหาเงินเข้ามาระดมช่วยกับทางซีกยุโรปได้ไหมจริงๆแล้วมองช่วงนี้ปัญหาที่มีโอกาสที่จะไม่สามารถจัดการได้น่าจะเป็นซีกยุโรปมากกว่าเพราะฉะนั้นถึง นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ถึงจับตามองทางซีกยุโรปอะค่ะ
อืมนะฮะก็คือการที่ทางยุโรปเนี่ยจะสมทบเงินเข้ากองทุน
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็มาช่วยชาติยุโรปต่างๆเนี่ยนะ
ช่วย ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ยังต้องระวังนะฮะแล้วข่าวการจะลดเรตติ้งของ
ค่ะ
Fitch อิฟคา บ้าง Moody บ้าง เอส แอนด์ พี บ้างนี่มีผลต่อราคาทองบ้างไหมครับคุณพวรรณครับ
ก็ก็ค่อนข้างมีนะคะทุกครั้งถ้าข่าวอันนี้เป็นข่าวเซอร์ไพรส์อย่างอย่างหลายข่าวที่เรารับกันมาตั้งแต่ต้นเดือนอย่างจะลดสิบห้าประเทศซึ่งยังไม่ได้เริ่มลดหรือเบลเยียมซึ่งโดนไปแล้วหนึ่งประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมครับ
บางครั้งการที่ประกาศครั้งแรกแล้วก็ทยอยออกมาทีละทีละน้อยๆอย่างเงี้ยมันมันเหมือนกับรับข่าวไปแล้วฝั่งฝั่งเอ่อทุนฝั่งคนนักลงทุนรับข่าวไปแล้วพอมีประกาศเข้าจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่แต่ทีนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าสำหรับที่ยุโรปบางวันก็เป็นลบบางวันก็เป็นบวกแล้วก็ทองคำก็จะวิ่งตามเอ่อเงินยูโรเริ่มจะเห็นว่ากรอบที่วิ่งมันจะแคบลงเรื่อยๆอย่างอย่างเมื่อวานนี้ตัวยูโรก็ไม่ได้เหวี่ยงมากมายนะทองคำก็ไม่ได้เหวี่ยงมากมายนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันจะแคบลงเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นปีต้องดูว่ามันมีข่าวอะไรที่สามารถเข้ามา
อืม
support เศรษฐกิจได้ดีได้แรงกว่านี้ค่ะนอกจากการ downgrade แล้วการระดมเงินได้แล้วเขากำลังรอข่าวที่เข้ามา boost มากกว่าอย่างอย่าง เมื่อวานเมื่อวานนี้ ประธานของ อี ซี บี ก็มีบีออกมาพูดว่าอาจจะไม่มีการซื้อบอนด์ของ อี ซี บี ไปอีกระยะหนึ่งเชื่อว่าข่าวที่มีการซื้อบอนด์ของ
โอ้โห
อี ซี บี เข้ามาเนี่ยน่าจะตัวนี้น่าจะเป็นตัวจับที่ทำให้ทองคำสามารถ boost กลับกลับขึ้นไปได้อะค่ะ
อืมนะฮะ
ค่ะแต่ถ้าข่าวที่เป็นเป็น
ก็
downgrade อะไรพวกนี้เชื่อพวกนี้คือเหมือนมันรับกระแสไปแล้วคงจะไม่ทำให้ทองคำลงต่ำกว่านี้อีกอะค่ะ
อ๋ออิตาลีก็ขายบอลสเปนก็ขายบอลนะฮะ
ทุกคนขายได้หมดดอกเบี้ยสูงหมด
อ๋อ นะฮะ
ค่ะ
มายุโรปนี่ก็ตอนนี้ก็ปวกเปียกปวกเปียกนะป้อแป้
ค่อนข้างมีปัญหาถึงแม้เขาจะระดมเงินได้ทั้งหมด แต่หนี้ของอิตาลีมันอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า แสนล้าน ซึ่งระดมหมดยังไงก็ยังไม่พอสำหรับ debt ของอิตาลีประเทศเดียว เพราะฉะนั้นคงจะต้องมีนโยบายค่อนข้าง long term อะค่ะ
อืมนะฮะก็อิตาลีก็ประมูลขายบอนด์บอนด์แปลว่าพันธบัตรนะฮะแล้วก็สเปนนี่ก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาพันธบัตรก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้นะฮะเหล่านี้ก็
ค่ะเรามองค่ะ YLG มองกรอบไว้แคบๆนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยแนวรับอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แนวต้านอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันหกร้อยสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เอ่อตราบใดที่ยังไม่มีข่าวอะไรรุนแรง ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีข่าวดาวเครดิตก็ลงมาสักนิดนึง แล้วก็มีข่าวซึ่งมันมันเป็นข่าวเดิมๆ ซึ่งเรายังไม่เห็นข่าวใหม่ในระยะนี้นะคะ กรอบก็คงจะอยู่ในแคบๆแถวนี้ค่ะ
อืม
จนกว่าเราจะเห็น breakout ซีกใดซีกหนึ่งนะคะ
อืมถ้าถ้าเบรกพันห้าร้อยแปดสิบลงมาก็อาจจะลดลงนะฮะ
ก็อาจจะต้องไปเห็น low เดิมคือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ต้องดูว่า
โอ้
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ที่พยายามที่จะเบรกมาสองรอบแล้วไม่ผ่านเนี่ย มีความสามารถที่จะลงต่อไปได้ไหม แต่ดิฉันเชื่อว่าถ้าจากนี้ไปถึงสิ้นปีถ้าไม่มีข่าวแรงเลย ก็คงจะไม่ไปไกลกว่านี้ค่ะ
อืมก็คงไม่ไปไกลกว่านี้แล้วนะฮะเพราะว่า
ใช่ค่ะ น่าจะเห็นการอาการเทรดที่ค่อนข้างรุนแรงน่าจะเป็นปีหน้าแล้วค่ะ
อ๋อน่าจะปีหน้าแล้วนะฮะเพราะว่านี่ก็อีกสามวันก็คริสต์มาสแล้ว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ปีใหม่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ หลังคริสต์มาสเอ่อยุโรปกับอเมริกาโดยส่วนใหญ่เขาจะปิดกันค่อนข้างยาวอะค่ะ
อืมนะฮะก็เรียกว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เรียกว่าแทบจะไม่ค่อยอยากจะซื้อขายอะไรกันมากมายแล้วล่ะนะ
ค่ะ ก็รอรอนักลงทุนช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงดีก็ทยอยทยอยสะสม
อืม
แล้วก็เก็บไว้ไปเทรดจริงๆกันปีหน้า
อืม อ๋อต้นปีหน้านะฮะ
ใช่ค่ะ
ทาง YLG เองมีฉลองปีใหม่อะไรบ้างไหมครับคุณพวรรณครับ
อ๋อ ปีนี้เราก็มีงบที่เคยฉลองปีใหม่ของบริษัทก็ไปช่วยพนักงานที่น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดี
ก็ก็บ้านไหนน้ำท่วมพนักงานก็รวมใจกันว่าปีนี้เราจะไม่ไม่เลี้ยงฉลองนะ
ดีฮะ
ใครน้ำท่วมก็เอางบก้อนเนี้ยไปไปช่วยแต่ละคนที่น้ำท่วม ไปช่วยซ่อมบ้านไปช่วยสภาพคล่องของแต่ละคนนะคะ
อืมนะครับ
ค่ะ
โอ้ก็ดีครับเอ่อช่วงนี้ลูกค้าก็อาจจะเริ่มไปเที่ยวปีใหม่กันแล้วนะฮะ อ่า
แต่ลูกค้าที่เทรดทองจริงๆบอกตรงๆว่า
ครับ
ถึงจะไปเที่ยวที่ไหนเขายกหูเขาก็เทรดได้ค่ะ
โอ
เพราะฉะนั้น้เนี่ยทุกเทศกาลถ้ามันลงแรงหรือขึ้นแรงลูกค้าไม่มีขาดข่าวสารค่ะ
โอ้นะฮะติดตามอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีข้างใหม่ค่อนข้างเร็ว ใครมี iPad หรือ iPhone คนละตัวก็ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถรับข่าวได้หมดนะคะ
อ๋อนี่แหละฮะผมกำลังเปิดเพจของ YLG อยู่ฮะให้ท่านผู้ชมดู
ค่ะ
ต่อเนื่องเลย
ข่าวของเราค่อนข้างจะทันมากเพราะหลังจากสัมภาษณ์ยังไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเราก็อัปโหลดข่าวเข้าไปในเว็บแล้วเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็จะเห็นข่าวอัปทูเดตนะคะ
อืม อืมนะฮะ
ค่ะ
อ้าวก็เรียกว่าช่วงนี้ก็เข้าใกล้เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แล้วนะครับก็เอาละครับโดยสรุปคุณพวรรณ YLG ก็มองว่าช่วงนี้ราคาก็น่าจะยังทรงตัวอยู่ในช่วงแคบๆตรงนี้ไป ถึงต้นปีหน้านะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมนะครับมีอะไรอยากจะกล่าวกับท่านนักลงทุนทองคำทั่วประเทศบ้างครับ
ค่ะก็ขอให้นี่ก็จะสิ้นปีสิ้นปีแล้วเราจะเจอกับคุณอาจารย์พิเชียรอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับครับ
ไว้อวยพรกันรอบหน้าแต่ขอให้นักลงทุนเทรดอย่างมีความสุขต้องสะสมความรู้และต้องศึกษาเกี่ยวกับเทคนิคค่ะเทคนิคมีผลกับทองคำเกิน
อืม
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นปัจจัยหลักปัจจัยพื้นฐานมีแค่
อืม
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะเป็นการบูสต์ไปในทิศทางของเทคนิคในระยะสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้นักลงทุนถ้าจะทำกำไรให้ได้สูงสุดต้องมีความรู้สะสมค่อนข้างเยอะแล้วก็ติดตามข่าวสารโดยโดยตลอดค่ะ
อืม อืมเอาละครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณ์
ค่ะ
นววัฒนทรัพย์จาก YLG มากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับอ่ะนั่นก็เป็นทัศนะของทาง YLG นะคุณบุร